เชอะเชอะเย้สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกมให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ นั่นคือเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเอง เพื่อนๆอาจจะเคยได้ดูหรือว่าผ่านหูมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับตำนานสามก๊กนะครับเขาก็ทำมาเป็นเกมแล้วนะ อยู่ในมือถือโหลดฟรีนะทุกคน คือในตัวเกมนี้เนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะหลุดเข้าไปในเกมสามก๊กก็คือเหมือนได้ย้อนไปสมัยสงครามนั้นเลยทุกคน เพื่อไปช่วยเล่าปี่กวนอู แล้วก็เตียนหุยนะครับไปต่อสู้กับลิโป้ด้วยคือตัวผู้เล่นเนี่ยก็ต้องคลี่คลายเนื้อเรื่องนะครับ แก้ประวัติศาสตร์ คือแบบว่าไม่รู้ว่าไปแก้หรือว่าจะไปป่วนกันแน่นะ <laughs> นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเราคลี่คลายได้เนี่ย เราก็จะกลับไปสู่โลกปัจจุบันได้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
พี่น้องหากเราทำงานนี้สำเร็จชีวิตที่เหลือก็ไม่ต้องขายชีวิตให้กับตังโต้อีกแล้ว
ยังรออะไรอีก ลงมือสิ
หยุดนะ
อาจืนนี่เป็นไงปรากฏตัวอย่างเท่ทุกคนดูป๊าบเรียบร้อย <laughs> คว่ำไปเลย
ปวดหัวจัง นี่ข้าอยู่ที่ไหน
นี่ฟื้นแล้วก็รีบหนีเถอะสู้กับทัพเสเหลียนเนี่ยไม่มีฝีมือไม่ได้อะนะ
ตายซะเถอะ
ไม่ต้องระวัง
ดาบอยู่คนอยู่ ดาบตายคนตาย
เดี๋ยวฉันยังไม่อยากตาย แม่นางช่วยข้าด้วยจึ๊บนี่เจอไฟเจอยิงธนูไป
อนาคตของสามก๊กคือหน้าที่ของข้า
อ้าวจบแล้วเหรอ นี่ครับชนะรวดนะครับได้ EXP ด้วยแล้วก็ได้ไอเทมขอบคุณแม่นางจริงๆนะว่าแต่แม่นางชื่ออะไรเหรอ
ข้าชื่อซุนซังเซียง ตอนนี้ต้องเดินทางไปที่เมืองหลัก เจ้าอยากไปพร้อมข้าไหม
ข้าไม่ไปได้ไหม
มีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญญาย่อมไร้ค่า
นี่แกจะหาว่าฉันโง่ใช่ไหม <laughs> เอาละฉันจะจัดการแกเอง
Okay.
ยิงไปเลยยิงธนูอ้าวไม่นะกุนเชียงเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ลืมชื่อแล้ว
ราชสำนักและราชครูต่างโต๊ะกำลังต่อสู้กับทัพกบฏในพื้นที่ต่างๆพวกเจ้าเด็กน้อยอย่าเหลวไหลนะ
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะเอาล่ะพวกเราแสดงฝีมือให้รู้ไปเลยว่าเราไม่ใช่เด็กน้อยนี่อ๋อโดนตีเลยเฮ้ยเจอยิงธนูนี่กระโดดยิงฟาบเอาพลังคลื่นเสียงคุยไปเรียบร้อยไปคนหนึ่งแล้วเดี๋ยว
เสียงขลุ่ยบรรเลง
โจเม่งเต็กเจ้าไม่ได้อยู่ที่ตันลิวเหรอ
หลักการทหารเก่งย่อมว่องไวแม่ทัพเตียวเลี้ยวไม่เข้าใจหรืออย่างไรกัน
เอาเลยโจโฉจัดการมันเลย
ใครกล้าเข้ามา อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
นั่นไงเป็นไงล่ะ
ตะลุยใต้ล่า
จัดการโอ้โหฟาดด้วยน้ำแข็งนะครับเป็นไงโอ้ย มีแบ็คดีก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ขอบคุณโจโฉที่ช่วยเหลือ
เพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นข้าต้องรีบไปกำจัดศัตรูที่กีซุยกวนคงต้องขอตัวก่อน
เอาละก็เสร็จสิ้นภารกิจเมืองแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางไปเมืองต่อไปกันลุยกันเลย
ไม่รู้ว่าใครจะยินดีเป็นนำหน้าไปยึดกีซุยกวน
ข้าน้อยยินดีไป
เจ้าพลทหารชั้นต่ำโผล่มาจากไหนน่ะอยากเป็นวิญญาณที่ตายด้วยดาบหัวหยงนักเหรอคนคนนี้คืออัจฉริยะใต้บัญชาข้าในเมื่อเป็นผู้ใต้บัญชาของโจโฉจะอนุญาตให้เจ้าเป็นกองหน้า
เดี๋ยวทำไมเปลี่ยนใจเร็วจัง <laughs> เอาล่ะถึงเวลาอัญเชิญแล้วใครจะมาร่วมรบกับเรา ได้ตัวอะไรตะดาน ตัวนี้มีแล้วอ่ะทุกคนจะดึงเปิดกันต่อโจผีนะครับมาปราบผีนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยต่อมาโลซกนะครับไม่ใช่โลโซนะฉันว่าเชิงเทียนนี่ก็สวยเหมือนกันนะ ตัวต่อมาบุญทิวนะครับโอ้โหตัวจู่โจมแนวหน้านั่นเองมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้ตัวอะไร เปิดมาแล้วตัวคู่กันนะครับจุ๊บอ้วนเซี่ยวนะครับอ๋อตัวนี้ที่เราเจอในเนื้อเรื่องนะครับโชว์ skill ซะหน่อยโอ้โหนี่คือการเปิดแบบว่าเพลินมากทุกคนเจอตัวต่อมาปุ๊บนี่ได้พลธนูแล้วนะครับได้ทั้งตัวชายและตัวหญิงเลยปึ๊บชวบอุยกายนะครับแม่ทัพแถวหน้า หมุนเป็นลูกห่างเลย
กวนอูยังไม่ลงจากม้ามารับความตายอีก
โอ้ชอบเสียงพากย์จริงๆเลยทุกคน
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้หล้าได้
มาเรามาพัฒนาตัวละครให้เก่งกันบ้างดีกว่าเริ่มจากอัปเกรดอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่ให้เลื่อนขั้นขึ้นไปนะครับนอกจากอัพอุปกรณ์แล้วเนี่ยทุกคนอย่าลืมมาอัพเวลกันด้วยนะซึ่งทุกอันที่เราอัปเกรดเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังรบให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวละครที่เราเปิดไว้เนี่ยแม่ทัพเอามาลงสู้กันด้วยทุกคนแล้วก็เวลาเราเลือกแม่ทัพเนี่ยถ้าเกิดแม่ทัพอยู่ค่ายเดียวกันนะมันจะเพิ่ม
การุณจักรพรรดิ
status มากขึ้นด้วยทุกคนเอาไปเลยนักธนูลงสู้นะครับจึ๊บนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
การทำศึกกับศัตรูคือการต้องฆ่าให้ตาย
จัดไปโลซกนะครับลงสู้เดี๋ยวเราจะเอาแม่ทัพสีแดงทั้งหมดนะครับอันนี้ละกัน
รวมพลังร่วมต้านพิชิตโจรชั่วโจโฉ ใต้ล่ากว้างใหญ่แต่ก็มีเพียงขงเบ้งเท่านั้นที่พบกับข้าได้
โอเค น่าจะได้ครบแล้วนะ มานี่คือคลังสาตาเทพดูซิว่าเราจะได้อะไรถึง หือจืดอะไรสาตาเทพม่วงนะครับโจมตีด้วยความโกรธมีโอกาส 30% นะครับในการทำ damage กายภาพใส่ฝ่ายศัตรูระหว่างเราจะไปสู้กับศัตรูนะครับเราขออัปเกรดเพิ่มดาวไว้ก่อนจึ๊บนี่สัตตาอาวุธเราก็สามารถเพิ่มดาวได้นะครับตารางมา1ดาวแล้วมันก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกนะครับทุกคน เอาล่ะต้องตีอาวุธซะหน่อยตืดตืดตืดอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บทุบทุบทุบจนดาบหักเลยนะครับ <laughs> นอกจากการอัปเกรดการวางกลยุทธ์แล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือแฟชั่นนั่นเองอ่ะเพื่อนๆอยากได้กันละสินี่ครับเขาก็จะมีชุดหลายชุดมากๆเลยอย่างชุดนี้โอ้โหสุดเท่ซึ่งแฟชั่นในเกมนี้เนี่ยยังเพิ่ม status ให้กับเราอีกด้วยนะครับไม่ได้ใส่ไว้โชว์อย่างเดียวนะ
ทัพพันธมิตรนับล้านแต่ไม่มีใครสู้ได้เลยสักคนเลย
ก็ฉันเก่งไง
ใครอยากลองเงากรีดนภาของข้า
ไรสามแซ่ช่างเหิมเกริมจริงๆ เอาหอกของข้าเตียวหุยไปกินซะ
น้องรองผู้กล้าพวกเราไปช่วยกันอีกแรงเถอะ
เอาแล้วมารวมตัวกันแล้วทุกคนลิปโป้เสร็จแน่แล้วเราเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> โอเคเราเป็นตัวเอกในเรื่องนี้นะครับไปต่อสู้กันจืดโอ้โหโดนฟันอย่างเดียวแล้วทำไมสามพี่น้องไปอยู่ข้างหลังเล่าแล้วฉันล่ะ ไม่เป็นไรครับ เราเก่งอยู่แล้วมา
ก็แค่ลิปโป้ มีค่าพอให้พูดถึงงั้นเหรอ
เอาสิ โอ้มาแล้วฮึด โอ้ท่า combo โอ้โห โอ้โหเป็นไงทุกคนลิปโป้หงายเลยทุกคนนอกจากจะเก็บคัมภีร์ EXP แล้วเนี่ยเราอ่ะเข้ามา dungeon ประจำวันนะก็จะได้ EXP เยอะเหมือนกันทุกคนเอาละได้เวลาล่าหมีแล้วทืดทืดก็โอ้โหขวนฉันร้อนดีนะตายไปซะกินหมูป่ากันดีกว่าพวกเรา นี่เจ้าหมูป่าปีศาจฉันว่าเนื้อแกน่าจะอร่อยอะนะฉันขอย่างทีนึงว้าวเอาให้ เกรียมเลย
Oh my god!
เรียบร้อยชนะใสๆครับมาครับกับโหมด PVP นะครับเปิดการต่อสู้แบบ 5vs 5 ในโหมดศึกตัดสินเขาเต้นกุนซันนั่นเองมาดูกันว่าทีมใครจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับตอนนี้โอ้โหทีมสีน้ำเงินเหลือน้อยเต็มทีแล้วมาใครทำลายฐานทัพได้ไวกว่ากันรุดรุดรุดสีแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคนที่ขาดไปไม่ได้เลยเนี่ยเราแนะนำเลยนี่ท่าภาษานะครับจึงพอเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถมาปลุกพลังได้นะเดี๋ยวเราปลุกพลังอันนี้ก่อนอันนี้เอฟเฟกต์นะครับปลุกพลังปุ๊บกดไปเลยตึงเรียบร้อยปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะครับตา skin ทองกดผ่านไปเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันมีอันเมื่อกี้อีกจึ๊บอันนี้ก็ปลุกพลังได้นะครับถ้าประสานแม่ทัพนะครับนี่เราก็ดูคู่ combo อันนี้ได้เลยเห็นปะมันก็จะขึ้นแบบว่าตัวแบบแม่ทัพตรงนี้ขึ้นมานะครับว่าตัวอะไร combo กับอะไรอันนี้จึ๊บ แล้วเราก็มาใส่ท่าประสานนะครับอย่างเช่นเราก็ลากมาตรงนี้เลยปึ๊บ อันนี้ก็ลากมาตรงนี้จึ๊บนี่ครับพลังรักษานะครับมึนงงนะครับ damage สูงโอเค มี3ท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วไปลองลุยกันดีกว่า อ่ะเราจะเปิด auto ไว้นะครับรอให้เขาใช้ skill เองนี่มาแล้วโอ้ร่วมช่วยโจมตีช้างศึก <laughs> โอ้โหเอาช้างทับมานะครับ <laughs> นะแบบพอ combo แล้วมันขึ้นเยอะเลยทุกคนมาเดี๋ยวดูคู่ต่อไปโอ้ยมาแล้วจึ๊บนี่เพิ่มพลังฮิวให้ได้นะครับแต่ไม่รู้จะฮิวทำไมเลือดเต็มอยู่ แต่ถ้าต่อสู้แบบธรรมดาก็อลังการแล้วนะทุกคนพอมา combo เข้าไปอีกนี่มีแอนิเมชันแบบการ์ตูนขึ้นมาให้ดูเลยนี่มาอีกแล้วสองคนนี้อีกแล้วฮึดโอ้ครั้งนี้เป็นนกฟีนิกซ์นะครับยังไม่ตายนะครับศัตรูตายเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นแม่ทัพที่เราเปิดมานะครับนี่ที่สุ่มได้นี่เป็นไงเยอะมาทุกคนแต่ว่าก็ได้ไม่ครบนะถ้าเพื่อนๆแบบว่าได้มากกว่านี้ก็มาโชว์กันหน่อยนะทุกคนอันนี้ครับตัวที่เราเล่นบ่อยนี่เท่มะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมนี้นะครับใครที่อยากจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์สามก๊กนะครับก็เข้าไปเล่นได้เลยนะไปช่วยเหลือเหล่าพี่น้องนะครับร่วมสาบานนะครับเล่าปี่กวนอูเตียนหุยนะครับเพื่อนๆสามารถโหลดฟรีได้นะในมือถือก็โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะบันทึกลับสามก๊กนั่นเองชึบแล้วไปเจอกันในสงครามสามก๊กไปละชึบ
หน้าด่านเฮาโลกวน เล่าปีกวนอูและเตียวหุยต่อสู้กับลิโป้จนมืดฟ้ามัวดิน วายุเมคาพากันเปลี่ยนสี ท่ามกลางสนามรบ ลิโป้พลันนำบันทึกสามก๊กออกมา ไฟผีกลายร่างเป็นมารเทพ ทันใดนั้นเองฟ้าดินเกิดความพลิกผัน ผู้กล้าลึกลับปรากฏลงมาจากฟ้า ในช่วงเวลาความเป็นความตายมีผู้กล้าลึกลับปรากฏตัว ต้านทานการจู่โจมของสายฟ้าเอาไว้
ราชันแห่งยุคสมัย บันทึกลับสามก๊กรอคุณอยู่